โต คนเราเกิดมาแล้วต้องสู้ แม้จะแลกด้วยความพ่ายแพ้
ถ้าผมไม่สู้ในวันนี้ ต่อไปในวันข้างหน้า ผมก็จะไม่รู้จักคำว่าต่อสู้เลย โจมตีเฮ้ย โห สถานการณ์แย่และตอนนี้ เร็ว
จะรีบไปไหน
เร็วมาเร็วพ่อ
จะรีบไปไหนลูก สิงโตรู้ได้ไงเนี่ยว่าเขาจัดงานที่เนี่ย
ผมดูการ์ตูนบัดดี้ไฟท์ทาง YouTube ว่ามีการจัดแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยทุกปี
ใช่ใช่ผมเลยอยากมาดูของจริง
อ่ะงั้นเราสองคนตามสบายเลยนะเดี๋ยวพ่ออยู่แถวนี้แหละ ดูแลน้องด้วยนะเซฟ
ครับพ่อ
ครับพ่อไปพี่เซฟ
เดี๋ยวเซฟโต เซฟโต
ว้าวพ่อ
หนูสองคนจะไปมือเปล่าได้ไงเล่านี่เอ้า
ขอบคุณครับพ่อ
พ่อมันซื้อจากไหนอะ
พ่อแอบไปซื้อมาให้ที่เซเว่น
ขอบคุณพ่อ พี่เซฟ เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ซุ่มซ่ามขนาดเนี้ยมาครั้งแรกใช่ไหมเนี่ยใช่ใช่ใช่เรามาครั้งแรกนายไม่ต้องวิ่งก็ได้นะในงานแบบเนี้ยงั้นนายสองคนคงไม่รู้ทางสินะงั้นตามมานี่มามามา ที่นี่คือสนามแข่งขันที่ใหญ่มาก มีการแข่งขันมากกว่าพันคนและที่เนี่ยมีการถ่ายทอดสดแบบอีสปอร์ตด้วย นี่จุดเนี้ยนายรีบลงทะเบียนแข่งเลยเรายังไม่เก่งเท่าไหร่เลย
โตไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวพี่แข่งเอง นายมาแข่งกับเราสักตาไหมล่ะ
งานเนี้ยตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เกี่ยวเกมแบบเนี้ยต้องใช้สมองเท่านั้น
ผู้แข่งขันที่มีคู่แข่งนะครับ ลูมิไนซ์ครับ จั่วการ์ดและชาร์จ gauge การ์ดที่
โอ้
gauge ไม่สามารถการ์ด
โห ไงไม่เคยมาละสิ ลูมิไนท์
ลูมิไนท์
พี่เซฟสู้ๆนะ
โจมตี
รอสักครู่นะ หมายเลข
โจมตี
ร้อยห้าสิบสอง
โจมตี
รอบที่สองนะครับเป็นชมกันสดๆผ่าน
โจมตี โจมตี
เฟซบุ๊กไทยบัดดี้ไฟท์ด้วยเช่นกัน
เรียบร้อยเป็นไงล่ะ
ใครที่ไม่สะดวกดู
โหพี่เซฟแพ้ได้ไงเนี่ย
อู้อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร นายก็ฝีมือดีอยู่นี่นายลองไปฝึกมาใหม่ละกันพี่เซฟ
อ่ารอสักครู่นะ
ไหนพี่เซฟบอกฝีมือดี
พี่คิดว่าไม่มีใครเก่งกว่าพี่แล้วนะเนี่ยแสดงว่าในงานนี้มียอดฝีมือเต็มไปหมดเลยเราลองไปหาที่ฝึกกันดีกว่าสิงโต
ไปพี่เซฟ
ไป
ไปฝึกกันมาเยอะๆนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ เฮ้ยมีแวนการ์ดด้วย
โอ้จริงด้วยสิงโต
นี่พี่เซฟผมได้การ์ดพิเศษมาด้วย
พี่ก็ได้มา
ไหนพี่เซฟได้อะไรมาบ้าง
เนี่ยพี่ได้อันนี้มา ดีนะเนี่ยที่พ่อให้ตังไว้
ใช่พี่เซฟมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะเนี่ย
ไปโตเมื่อเราได้อาวุธแล้วเราไปหาที่ฝึกกันดีกว่ามา
ไปพี่เซฟไปเร็วหาที่ฝึก
ไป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 
นี่ไงพี่เซฟที่เขาสอนการ์ดเกม
โอ้จริงด้วย
เขาว่ามี fighter คนหนึ่งที่เก่งมากเลยนะพี่เซฟ
หรอหรองั้นเราไปขอฝึกกับ fighter คนนั้นกัน
แท็ก monster เวทมนต์ item แล้วก็ไม้ตาย
มาโตมาลองฝึกกันดู
มาพี่เซฟ
อืม วางแขวะ วางมันดิ ปล่อยให้ขึ้นมือเก็บไป มาดิโตมา
มาดิพี่เซฟ
มา โจมตี
ไงบ้างพี่เซฟพอได้ปะ
พอได้ดิ
ตอนเนี้ยผมรู้สึกมั่นใจมากเลยพี่เซฟ เซฟ นู่น
พร้อมไหมโต
พร้อมครับ
ไป นายเราขอมาแก้มืออีกครั้งได้ไหม
ยินดีเสมอจะสู้กี่ครั้งก็ได้พี่สองคนไม่มีทางชนะผมได้หรอก นั่นแหละสิเซฟเราจะสู้เขาได้หรอ
โตคนเราเกิดมาแล้วต้องสู้แม้จะแลกด้วยความพ่ายแพ้แต่นั่นคือบทเรียนแห่งความแข็งแกร่ง
ครับพี่ถ้าผมไม่สู้ในวันนี้ต่อไปในวันข้างหน้าผมก็จะไม่รู้จักคำว่าต่อสู้เลย มาได้เราสู้กับนายเลย ได้เลยเชิญ ยิงชุบ โจมตีเฮ้ยโห สถานการณ์แย่แล้วตอนนี้ บวก power สามพันตีเป็นแปดพัน
โตได้นะ Yes โตชนะ
วันหลังเรามาสู้กันใหม่ ได้ ไว้เราค่อยเจอกันใหม่ในงานแข่งครั้งหน้า